สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมีสินค้าตัวใหม่มาแนะนำนะคะ เป็นตัวที่มาแรงแซงโค้งนะคะ และยังเป็นตัวที่ใหม่ๆ สดๆ ร้อนๆ นั่นเอง ก็คือเจ้า Galaxy Fold 3 5G นั่นเองนะคะ แล้วก็ Galaxy Flip 3 5G นั่นเองนะคะ ตัวนี้นะคะก็คืออยากจะมาแนะนำลูกค้านะคะ ลูกค้าเคยมีปัญหาไหมคะที่แบบว่า ก่อนช่วงหน้านี้ที่ผ่านมาเนี่ยเรา work from home กัน แล้วเราอ่ะวิดีโอซูมกับทางบริษัท หรือว่าซูมงานคุยเรื่องงานกันนะคะแล้วเราต้องมานั่งแบบหาปากกาหากระดาษมาจดใช่ไหมคะ ซึ่งตัว Galaxy Fold 3 นะคะ จะทำให้คุณอ่ะใช้ชีวิตได้ง่ายขึ้นนะคะ แล้วก็ไม่ต้องมาทำอะไรให้มันยุ่งยากมากมายนะคะ อันดับแรกเลยนะคะ เราก็จะเปิดเข้ามานะคะ แล้วก็ใช้งานในเรื่องของตัว Flex Mode นั่นเองนะคะ Flex Mode นี่ค่ะ Flex Mode นะคะ แล้วตัวนี้นะคะเราก็สามารถที่จะกดแท็บ 8 นะคะที่อยู่ด้านข้างนะคะ แท็บ 8 ที่อยู่ด้านข้างนะคะ แล้วก็ลากตัวโน้ตนะคะเข้ามาเลยนะคะ ตัวนี้นะคะเราก็สามารถที่จะจดโน้ตนะคะ แล้วก็เลือกเป็นไปที่ปากกานะคะ แล้วก็สามารถที่จะจดโน้ต แล้วก็สามารถที่จะซูมได้เลยนะคะ สมมุติ เนี่ยค่ะ คือเราสามารถที่จะจดโน้ตนะคะ เราจดตรงนี้นะคะ จดตรงนี้นะคะ แล้วเราก็สามารถที่จะดูวิดีโอนะคะ หรือว่าดูซูมนะคะ พร้อมกันใช้งานได้พร้อมกันเลยนะคะ ซึ่งจะทำให้ลูกค้าเนี่ยสะดวกแล้วก็ใช้งานในแล้วมันเป็นประโยชน์กับชีวิตเรามากยิ่งขึ้นนั่นเอง มีปากกานะคะ ตัว Fold 3 นะคะ จะรองรับปากกา S Pen นะคะ ซึ่งสามารถที่จะใช้ตัว S Pen เนี่ยจดโน้ตนะคะ กับตัว Fold 3 ได้เลยนะคะ เป็นตัวแรกของโลกนะคะ ที่เป็นหน้าจอพับแล้วรองรับ S Pen นั่นเองนะคะ เจ๋งมากๆเลยนะคะ ตัวนี้ แล้วตัวนี้นะคะ นอกเหนือจากการใช้งาน 2 หน้าจอแล้วที่เป็น Flex Mode นะคะ ตัวนี้มันยังสามารถใช้งานได้ถึง 3 หน้าจอเลยค่ะทุกคน ตัวนี้นะคะเรามี 3 หน้าจอแล้วนะคะ เราก็เลื่อนมาเลยค่ะ แผงแอปเอเรานะคะ เลือกเป็น Facebook ค่ะ ลาก Facebook ลงมานะคะ ตัวนี้นะคะใช้งาน 3 หน้าจอพร้อมกัน เนี่ยเห็นไหมคะว่ามันจะใช้งานง่ายขึ้น เราสามารถดู YouTube แล้วก็เขียนโน้ตไปพร้อมกัน แล้วก็ดู Facebook นะคะ ทุกคน ง่ายมากๆทุกคน สมมติคุณลูกค้านะคะ เป็นแม่ค้าออนไลน์นะคะ ไลฟ์สดไปด้วยใช่ไหมคะ ไลฟ์สดไปเลยค่ะกับ Facebook แล้วสามารถที่จะจดออเดอร์ลูกค้าต่างๆ ตรงนี้ได้เลย ง่ายมากใช่ไหมคะ แล้วเราสามารถที่จะเช็คไลน์เช็คแชทหรือว่า Message Facebook เนี่ยว่าลูกค้า confirm ออเดอร์มาหรือยังนะลูกค้า confirm ออเดอร์มาแล้วใช่ไหม เราก็สามารถที่จะจดออเดอร์ได้เลย เจ๋งมากๆนะคะ แล้วก็ตอบโจทย์ซึ่งตัวเนี้ย บอกเลยชีวิตคุณจะง่ายขึ้นนะคะตัวนี้ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะ การใช้งานที่เต็มหน้าจอมากยิ่งขึ้นนะคะ ซึ่งหน้าจอของเราตัวนี้นะคะ ให้ความกว้างนะคะ เวลาเราบานพับเต็มหน้าจออยู่ที่ถึง 7.6 นิ้วเลยนะคะ แล้วตัวนี้นะคะ ถ้าเกิดเราพับปุ๊บนะคะ หน้าจอตัวนี้ก็ยังใช้งานได้อยู่นะคะ 6.2 นิ้วนั่นเองนะคะ เห็นไหมคะว่ามันง่ายมากๆค่ะ แล้วพอเรากางออกนะคะ เราอยากดูหน้าจอข้างในที่แบบเห็นชัดเจนมากยิ่งขึ้น แค่นี้เองนะคะ ชีวิตของคุณก็จะง่ายขึ้น ดูซีรีส์ ดู YouTube นะคะ ได้ดีมากยิ่งขึ้น เต็มตามากยิ่งขึ้นนะคะ ตัวนี้นะคะ แล้วแอปพลิเคชันตัว Fold นะคะ ยังสามารถที่จะเลือกใช้งานได้เต็มหน้าจอนะคะ 1 ก็คือเราไปที่ Setting เลยค่ะทุกคน ตัวนี้นะคะเข้า Setting นะคะ แล้วก็เข้าไปที่ คุณสมบัติขั้นสูงค่ะทุกคน คุณสมบัติขั้นสูง Advanced Feature นะคะ ตัวนี้นะคะไปที่คำว่า Lab นะคะ แล้วก็สัดส่วนแอปพลิเคชัน เราสามารถเลือกนะคะว่าแอปตัว Facebook เนี่ย เราอยากจะเอา Full Screen หรืออยากจะเอาเป็นตามพื้นฐานของการใช้งานแอปก็สามารถทำได้ หรือจะเลือกไปที่ 4:3 ก็ยังสามารถทำได้ อย่างในกรณีที่เราใช้เลือก 4:3 นะคะ ตัวนี้มันจะอยู่ที่หน้าจอมันจะไม่เต็มนะคะทุกคน แล้วมันจะขยายแบบ ขยายขึ้นไม่ได้ ทีเนี้ยถ้าเราเจอสถานการณ์แบบนี้ เราอยากปรับแต่งให้มันเข้ากับการใช้งานหน้าจอของเรา แล้วตัวนี้ลูกค้าก็เข้าไปที่ Setting นะคะ เข้า Setting แล้วก็เข้าไปที่ Advanced Feature ของเราเมื่อกี้นะคะ เลือกไปที่ Lab นะคะ แล้วก็สัดส่วนของหน้าจอนั่นเอง เข้าไปที่ Facebook นะคะทุกคน แล้วกดที่ Full Screen นะคะ เห็นไหมคะว่ามันง่ายนะคะ แล้วด้วยหน้าจอของเรามีเทคโนโลยีตัวใหม่นะคะ ที่ซ่อนกล้องใต้จอ UDC ค่ะทุกคนเห็นไหม ตรงนี้เป็นกล้องหน้านะคะ มันจะทำให้ลูกค้าเนี่ยใช้งานได้เต็มหน้าจอมากยิ่งขึ้น เห็นไหมคะ มันไม่มีอะไรมาบดบังเลย หน้าจอ 7.6 เนี่ยใช้งานได้เต็มหน้าจอมากยิ่งขึ้น แล้วตัวนี้นะคะ บานพับของเราเองเนี่ย ก็ยัง แข็งแรงมากยิ่งขึ้น ตัว body หน้าหลังของเราเป็น Under อลูมิเนียมนะคะ Armor อลูมิเนียม แข็งแรงทนทานนะคะ เป็นกระจกวิกตัสนะคะ ทั้งหน้าและหลังนะคะทุกคน
Okay.
ตัวนี้นะคะก็จะทำให้ลูกค้าเนี่ย หมดกังวลในเรื่องการ เครื่องจะพังง่ายไหม ตัวหน้าจอจะเป็นรอยง่ายไหม ลูกค้าหมดกังวลได้เลย ถือมือเดียวก็ง่ายนะคะ หรือจะใช้งานเต็มหน้าจอก็จะทำให้ลูกค้าได้อรรถรสในการใช้งานมากยิ่งขึ้นนั่นเอง แล้วตัวกล้องนะคะทุกคนโดดเด่นมากยิ่งขึ้นนะคะ สามารถที่จะกดถ่ายนะคะ แล้วเราสามารถที่จะพรีวิวได้เลยนะคะ สมมติ ดิฉันจะถ่ายรูปนะคะ ถ่ายรูปตัวเอง แต่อยากจะเห็นว่าเราจะพรีวิวไปด้วยนะคะ ทุกคนเห็นไหมคะว่าเนี่ยค่ะ มันเป็นกล้องหน้าด้วยนะคะ ทุกคน มีกล้องหน้าเราสามารถดูได้เลยว่าเฮ้ยสวยยังสวยไหม เราก็ค่อยกดถ่ายนะคะ ตัวนี้ ตัวนี้ก็ดีมากยิ่งขึ้นนะคะ แล้วก็ตัวนี้ยังกันน้ำกันฝุ่นนะคะ ทุกคน เอ้ยยังกันน้ำขอโทษทีค่ะ กันน้ำนะคะ กรณีที่ ฝนตก น้ำหกใส่หรือเครื่องโดนน้ำใช่ไหมคะ ตัวเนี้ยถ้าเครื่องโดนน้ำลูกค้าก็หมดกังวลได้เลยว่า เครื่องจะมีปัญหา เพราะว่าตัวเครื่องของเรานะคะ กันน้ำ IPX8 นั่นเองนะคะ ทุกคน ตัวนี้ก็ใช้งานได้ดีมากยิ่งขึ้น แล้วก็เราก็อยากจะแนะนำตัว Galaxy ตัวเล็กของเราก็คือตัว Flip 3 ด้วยนะ ตัวนี้ ตัว Flip 3 ของเรานะคะ เห็นไหมคะว่าสามารถตั้งได้ น่ารักไหมคะทุกคน พับลงแค่นี้ค่ะ ฟึบเห็นไหมคะ สวยมากนะคะ สวยจริง อยากจะบอกว่ากางออกก็ใช้งานได้เต็มหน้าจอมากยิ่งขึ้นนะคะ แล้วเวลาลูกค้าถ่ายรูปนะคะ ตั้งถ่ายรูปได้เลยค่ะ ไม่ต้องงอขาตั้งกล้องนะคะ ทุกคน แล้วก็เราไม่จำเป็นต้องมีเพื่อนมาถ่ายรูปให้นะคะ เราแค่ใช้ขาตั้งกล้องแบบนี้แล้วเราแค่ตั้งขึ้นองศาแค่นี้นะคะ แล้วก็กดถ่าย เห็นไหมคะ ง่ายมากๆ ง่ายกับการถ่ายรูปมากยิ่งขึ้น เซลฟี่ตัวเอง หรือจะถ่ายแบบรีวิวสินค้าด้วยตัวเองก็สามารถทำได้นะคะ แล้วก็ตัวนี้นะคะ ด้วยหน้าจอของเขานะคะ ตัวนี้ การแจ้งเตือนหน้าจอที่ใหญ่มากยิ่งขึ้นนะคะ จะทำให้เราเห็นการแจ้งเตือนได้เยอะมากยิ่งขึ้น ตัวนี้ทุกคน การแจ้งเตือนตัวนี้ สามารถที่จะโชว์ได้ถึง 8 บรรทัดเลยนะคะ ด้วยหน้าจอที่ใหญ่ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะ ที่ชอบมากๆก็คือ เราสามารถถ่ายรูปตรงกล้องหลังเนี่ยค่ะ ด้วยตอนที่ฝาเขาปิดอยู่นะคะ ทุกคนก็คือเราก็กด double click นะคะ ทุกคนแล้วก็จะเห็นว่าเห็นไหมคะว่ามันจะมีกล้องขึ้นมาตรงนี้แล้วเราก็กดฟึบ ง่ายมากทุกคนถ่ายรูปได้เลยค่ะนี้ เห็นไหมคะว่าถ่ายรูปได้เลย คือง่ายค่ะทุกคนคือแบบแล้วอีกอย่างหนึ่งถ้าเกิดเราไปถ่ายเซลฟี่นะคะ ด้วยตัวนี้มีเทคโนโลยี auto framing เวลาเราถ่ายเซลฟี่กับเพื่อนๆ บางคนจะถ่ายข้างหน้าก็กลัวหน้าใหญ่ จะถ่ายข้างหลังก็กลัวตกเฟรม อันนี้หมดปัญหาเลยค่ะ เราจะอยู่ในเฟรมแน่นอนนะคะ เพราะว่า auto framing ของเราจะมีมาทั้ง2รุ่นนะคะ แล้วตัวนี้นะคะ กระจกหน้าหลังก็เป็นวิกตัสเหมือนกัน แข็งแรงทนทานนะคะ ลูกค้าไม่ต้องกังวลในเรื่องของบานพับนะคะ ตอนนี้นะคะตัว Z Flip 3 ของเราแล้วก็ C4 ของเราเนี่ยมีเปิดจองรอบที่ 4 แล้วนะทุกคน มีเปิดจองแล้วนะคะ ลูกค้าท่านใดที่ยังไม่เคยลองเล่น หรือยังไม่ได้เป็นเจ้าของเลย สามารถลองเล่นได้แล้วทุกหน้าร้านทั่วประเทศนะคะ แล้วก็ยังสามารถจองได้แล้วนะคะ รอบที่ 4 แล้วนะคะ ทุกคนถ้าใครยังไม่ได้เป็นเจ้าของ แนะนำเลยค่ะ Fold 3นะคะ ตัวนี้มีสี3สีให้เลือกใช้งานค่ะ สีเงิน สีดำ แล้วก็สีเขียวนะคะ แล้วก็ตัว
Okay.
Z Flip นะคะ มีสีสีให้เลือกใช้งาน สีครีมสวยๆนะคะ ทุกคน แล้วก็สีม่วงนะคะ สีม่วง แล้วก็สีเขียว แล้วก็สีดำค่ะทุกคน เห็นไหมคะว่าสำหรับสาวๆที่แบบเปิดมือเดียวก็ได้นะคะทุกคน ฟึบ ฟึบ อย่างเงี้ย แล้วเราก็ปิดฟึบ เหมือนตลับแป้งค่ะทุกคนเห็นไหม สวยมากค่ะ ส่วนใครที่ต้องการหน้าจอที่ใหญ่มากขึ้น เราก็อยากจะแนะนำเป็นตัว Galaxy Z4 นะคะ ขอฝาก Galaxy Z4 3 5G แล้วก็ Z Flip 3 5G ด้วยนะคะสำหรับรอบนี้นะคะ เราก็ขอฝาก 2 รุ่นเจ๋งๆไว้ด้วยนะคะสำหรับรอบนี้เราก็ขอบคุณและสวัสดีค่ะ